สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ ช่วงตี 3 ตี 4 หมายของเฮากะ ดงภูดิน อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ หม่องเก่า เวลาเก่าล่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ
จ้า เข้ามาก็มาแล้วเด้อจ้า
มาแล้วเด้อค่ะ มาเลาะมาเจาะเบิ่งเนาะยายเนาะ
จ้า
ได้ยินว่าดงอื่นเพิ่นออกค่ะ
ก็เลยมาเลาะเบิ่ง
ลองมาเบิ่งค่ะ
มาแล้วจ้า นี่จ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เป็นตุ่มใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย มา
มา
มาเฮา
มาลองเบิ่งกะ
มาแล้วจ้า
มาแล้วเด้อค่ะ ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะนี่
ตุ่มๆ จ้า
ตุ่มๆ ค่ะ
นี่
แต่ว่าดินเพิ่นแห้งแน่เนาะ
ฝนบ่ตกหน้าดินแห้งแน่เด้อจ้ะ
ค่ะ
ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออก
เห็ดปวกจิก เห็ดหรือเห็ดปวกขาวดอเนาะ เพิ่นเอิ้นกันค่ะ
มาจ้ะพี่น้อง
ไป คุณนำยายไปเลยตุ่มๆ จ้ะ
จ้า ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 ออกแล้วจ้า ออก
โอ้ย
ตุ้มๆ ตุ้มๆ กำลังโค
นี่ แขนยาย โอ้ย
หมานหมาน
บ่ได้จิ้มมาโดนแล้ว
หลายมื้อ
โอ้ย บ่แม่นสิเป็นอาทิตย์อยู่บ่ยาย
เห็ดงดเห็ดบ่ออกจ้า ไปหาดงอื่นเพิ่นกะบ่หมาน
จ้ะ
ได้พอได้แกง
พอได้แกงอยู่เนาะยายเนาะ
จ้า
ในดง นี่ กลุ่มก็พอได้อยู่จ้ะ หรือเพิ่นอาจสิออกอยู่ เฮาไปสายเนาะมื้อนั้น
จ้า เอามา
ก็บ่ถือว่าสาย เราไปเช้าอยู่ แต่ว่า เอาเลย จิ้มเลยจ้ะยาย
เห็ดห่างก็หายากแน่เนาะจ้ะ
ก็สิคือกันล่ะเนาะยายเนาะหม่องใดก็สิคือกันล่ะจ้ะ
จ้า แม่น
หมานแล้ว งามคัก มาถืกมืออยู่ตัวนี่
ยังได้จิ้มได้งัดอยู่พี่น้อง
งามเลยค่ะ
กำลังพอดีเลย เห็นบ่นี่ นี่
แข็งพอดีเลยเนาะยาย
หน้าดินแห้งเนี่ยเพิ่นก็ยังออกให้เก็บอยู่เด้อจ้ะนี่
ข้างล่างเพิ่นซุ่มอยู่เนาะ
จ้า
แต่ว่าหน้าดินเพิ่นแห้งนี่ยายดอกนึง เอาแน่เสียดาย เห็นบ่
เห็น
หายาก
จ้า
เห็ดหายาก
ช่วงหายากแน่เนาะค่ะ
เอางัดเลยจ้ะยาย จิ้มงัดเลย
จ้า
ต่อเลย
กำลังพอดี พอดี งาม
ๆ แป๊บนึง ขอภาพนะ อ้าว งัดเลยจ้ะ งามคัก
เบิ่งขาพี่น้อง
บ่คิดว่าสิได้พ้องามอีกเนาะยายเนาะ
จ้า
งามๆ เลย
ยังมีให้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง
พอได้เก็บอยู่เนาะ
ฝนบ่ตกหน้าดินแห้งก็ยังออกให้เก็บอยู่จ้า เบิ่งขา โอ้ย
โอ้ย ขาบ่แม่นน้อยๆ เด้อเนาะยายเนาะ
จ้ะ
นี่ มาเบิ่งดอกนี่จ้ะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุปุ จ้า
โอ้ <laughs> ไป มองได้อีก เข้าไปข้างในเนาะ เอา จ้ะยาย
จ้ะ มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ขางามๆ พูดพี่น้องเอ้ย ตุปุ ตุปุ ตุปุ
ไปข้างในอีกค่ะ
พี่ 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 ตุ่ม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  กำลังโผล่งามๆ เลย นี่ มา
เอาจ้ะ ยาย มา
ขาเห็ด สะออนขาเห็ด
มา
ขนาดแห้งๆ ออกงามๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ขา อ๋อ อวบๆ เลย มาเฮาต่อ
จ้ะ
โอ้ย โอ้ จิ้มจนดินกระจาย
จิ้มจนดินกระจาย
กระเด็นเลย
กระเด็นกระดอน
นี่จ้ะ
อ้าว ให้เบิ่งงามๆ เลยจ้ะ
เอ้ย นี่พี่น้อง ขาเห็ด
โอ้ย สะออน เห็ดดงเห็ดป่าเด้อค่ะนี่ จ้า อุดมสมบูรณ์
มันมันมัน
จ้ายาย
ดินทรายงาเสียๆ เพิ่นก็ขึ้นมาเด้อจ้ะ ขาเพิ่น
ต่อเลยจ้ะ
จ้ะ เป็นไปจุ่มเลยมองนี้
งาม จุ่มเดียว เนาะยายเนาะ
จุ่มเดียวพี่น้อง
โอ้
ไปต่อจ้า
ไป มีอีกอยู่เนาะ ยังบ่หมดจ้ะ หมู่นี่
จ้ะ ต่อจ้ะ
นี่ นี่ ใส่ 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 ใส่
มองนี่ มองนี่
อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวตามไปจ้ะ
ป๊าด
เปิดเลย เปิดเลย เดี๋ยวหนูตามไป
ตุ๊ปุ๊ นี่
ขึ้น
หมาน
โอ้ย สมพอใหญ่แล้วก็อ่อน
ดอกใหญ่
ป๊าด ดอกเห็ด งามอีหลีจ้ะ โอ้ย ดอกนี่ ป๊าด
ตุ๊ปุ๊
เบิ่งขาเด้อล่ะ ใส่ต่อเลย
มาเฮา จ้า พุ้นเด้อบาดนี้ จุ่มพุ้น
งามคือกันจ้ะ โอ้ย กำลังพอดีเลยเนาะยาย
จ้ะ กำลังบาน กำลังบาน กำลังพอดีเลย นี่
ข้างในก็มีอีกเด้อจ้ะ
ต่อ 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 ต่อ
โอ้ย เป็นไงงาม กำลังพอดีเลย
จ้ะ ต่อเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ไปเรื่อยๆ จ้า
อ่ะ งัดเลย จ้ะ มันยังหม่องนี้
จ้ะ มันยังหม่องนี้ ไปต่อหม่องนี้
เดี๋ยวไปส่องหม่องเบิ่งหม่องใหม่อีกเนาะจ้ะ ยังอยู่จ้ะ
หมู่เดียวกันนี่แหละจ้ะ
หมู่เดียวกันค่ะ แต่เป็นออกคนละอุ่มคนละโซนเนาะ
จ้ะ
คนละอุ่มค่ะ ยาย
จ้า
จ้ะ
ต่อ ต่อ
มันยังหมู่นี่
นั่นแหละจ้า
หมดแล้วเนาะ เดี๋ยว
นี่ให้ทำ
นี่ค่ะ โอ้ย งาม เบิ่งขาเด้อล่ะค่ะ ลาดฟาดอยู่ค่ะ
<laughs>
ไป ไป หาหมู่ใหม่ค่ะ หมู่นี้ถือว่าใหญ่เติบเนาะยายเนาะ
จ้า
อ้าว มาอีกแล้วจ้า หรือหมู่เดียวกันยาย
หมู่เดียวกันเพิ่น
หมู่เดียวกันเนาะ เพิ่นไหลค่ะ
ไหลมาอยู่หม่องใหม่เด้อจ้า รอๆ กัน มาเฮา
โอ้ย กำลังพอดี พอดี ซ้ำกันเลย
<laughs>
กันเลยจ้ะ
นี่จ้ะ
งัด งัด ยาย งัด หม่องนี้ดินแข็งแน่
ดินแน่น
ดินแน่นแน่ค่ะ
ถิ่มบ่อยากลงเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นยังออกอยู่
ค่ะ
งามสับ
ช่วงนี้ลาลาก็จะเป็นจังซี่แล้วเนาะยายเนาะ
หนาดินเพิ่นจะแข็งแน่จักหน่อย
ดินแข็งค่ะ แต่ข้างล่างเพิ่นซุ่มดีค่ะ พอดี
ดอกแข็งดีเนาะ
จ้ะ
ฝนบ่ตกถืก
แข็ง ทั้งแข็งทั้งงามนะยายเนาะ ตุ้มๆ โอ้ย ดอกนี่ สองดอกนี่ ต่อเลยจ้ะ ต่อเลยนะ
จ้ะ ขาว
งามเนาะ
ดอกใหญ่ ดอกแข็งดีครับ
ดอก
กำลังบานพี่น้อง กำลังบาน นี่เป็นตู้
เอ้า มีบ่
แม่น
บ่เห็นเลย
กำลังโต นี่
เนาะ เพิ่นดำไปด้วยกันเนาะ
เพิ่นเด้อพี่น้อง โอ้ เขาไปเก็บเขาเถอะ
เอาใหม่ก่อน
มาต่อจ้ะ
อ่ะ ต่อเลยยาย ต่อ ต่อ จ้า รัวๆ จิ้มๆ เลยจ้ะ ไหนยาย นี่กันค่ะ
เดี๋ยวกินมาจังหน่อย
กำลังขึ้นก็มี
แน่นๆ แน่นๆ ขาแน่นๆ
ไหนอะ โอ้ หน้าดินเพิ่นแข็ง นี่ก็แม่นเลยนี่ ดอกแข็งดอกตันนี่จ้ะ
แน่น
ๆ แน่นๆ เลย บ่ถืกฝนนี่เนาะยาย
จ้ะ เครือหลาย
เอา
เครือใหม่
ตรงนี้มีเครือเนี่ยเนาะ เอาเลยยาย เดี๋ยวดึงลง เออ จ้ะ หอมเนาะ
จ้ะ
หอมคักจ้ะ ไป ดอกบาน
ดอก จ้า
โอ้ย ตูมเลยนะยาย
มา มา มา
ไป ไป ไปพุ่นก่อนบ่
เอานี้ก่อน
เอาพุ่นก่อนเนาะ
เอานี้ก่อน
จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันก็ย่านเหยียบทางนี้
เอาใจใจให้คนจะมาย้ำมาสิ
จิ้มเลย เบิ่งดอกนี้ยาย ติดบ่ ติดหางไว้
ติดหางไว้ จ้า
ตัดเลย โอ้ย หางยาย เหยียบได้ อู้ สองดอกเลย
โอเค
จ้ะ โอ้ย ขา
จ้ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง
สองดอก
ฮะ
สองดอก ตัวนี้อยู่ใต้คึมแล้วจ้ะ เข้านำกันบ่ได้ เอา ใจเย็น
นั่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หม่องนี้
หม่องนี้ได้หมดเลยจ้ะ
ไต่คึม ไต่คึมใหม่
ยังเนาะ กินขาค่ะ หอยคืออะไรดอกเนาะ
จ้ะ
โอเค มีแนวกินเพิ่น
ต่อขึ้นไป จ้ะ ต่อจ้า
ยายเรานำเขาไปเอาจ้ะ เห็นสองสามดอกเนาะจ้ะ อยู่ในคึมเครือค่ะ
จ้ะ
ไป เหลืออยู่เนาะยาย
จ้า
ออกไปทางนอกอีก ไป ยุมนี่ละจ้ะ
ต่อจ้ะ ต่อ
ต่อ ยุมสุดท้ายเนาะจ้ะ ของหมู
ยังอีกคนอยู่
ยังอีกบ่
แม่น โอ้ย เอ็น
อ่ะ เดี๋ยวบ่เห็นเด้ เดี๋ยว ข้ามไปเอาตรง
เอาดอกนี้
ดอกสุดท้ายป่ะยาย
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ คอยส่องไปเรื่อยๆ เนาะ
จ้ะ
ไป เข้าไปในเงาไม้ก็มีจ้ะ เอาเนาะ เอา ก็สิหมดแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ะ หมดแล้วจ้า
หมดแล้วค่ะ
หมู่นี่
หมู่นี่ ไปลุ้นหมู่ต่อไปเนาะจ้ะ ไป มันใส่กะต่ายาย โอ้โห มีแต่ดอกงามๆ เลยค่ะ โอ้ย ขาแข็งแบบ แข็งปึกเลยแหม
แข็งแน่นๆ
แข็งแบบแน่นเลยค่ะ เห็ดบ่ถืกฝนเนาะค่ะ เห็ดดินทราย
แซ่บนี่
หอมค่ะ หอมหอม ไปยาย
ต่อจ้า
ลุ้นหาหมู่ต่อค่ะ สิได้สิมาอีกบ่เนาะ ไป
เอาเลาะเบิ่ง
เลาะเบิ่งอีกค่ะ ยาย หมู่นี่
แข็ง
หมู่นี่บาน
บาน
โอ้ย บ่ได้มาเนาะยาย
จ้ะ
เห็ดเฒ่าถิ่มหมด หลายหมู่ บ่ได้มาเลาะเลยจ้ะ เห็ดเพิ่นเฒ่าถิ่ม เลือกเอาเนาะยายเนาะ
นี่บานแข็งอยู่จ้ะ
นี่แข็งดีจ้ะ เลือกเอา งามๆ เลยจ้ะ บานกำลังพอดีเนาะ
จ้ะ ต้องงัดเลยเด้อ
ต่อเลย
หุ่นมันอยู่ในกลุ่ม หกมันอยู่ในกลุ่ม
จ้ะ
โอเค ได้เนาะ บานหมด หลายหมู่ค่ะ บานแบบเป็นเหี่ยวแห้งลงเลยเนาะยายเนาะ เอาบ่ได้จ้ะ
กำลังขึ้น
โอ้ย
บานพี่น้องเอ้ย
งาม หกนี่เนาะยาย
จ้ะ จ้ะ จ้า จ้า
ไปเลยยาย เข้าไปบ่ได้
แน่นอยู่เด้อนี่
แน่นๆ ก็แน่นค่ะ ไปเลยยาย เอาตรงนี้ ไป ออกมาไป มา คุณไปเอาทางตา ดึงมาเลยจ้ะ
เห็ดเบื่อ
พี่จุ่มเลย
เห็ดเบื่อบ่
โอ้ พี่ตั้งสีมา
อ่ะ เดี๋ยวนำไปค่ะ โอ้ ดึงเลยจ้ะ แน่นบ่ยาย โอ้ ลองแน่นกันแน่นจ้ะ
ไปได้ไหม
หมู่นี่ก็เฒ่าเนาะยาย จ้ะ เสียดายค่ะ เฒ่าหลายหมู่ค่ะ เลือกเอาอีกแล้ว เลือกเอาแต่ดอกใดเนาะ มุดเข้าไปบ่ได้ เก็บไว้จ้ะยาย เครืออีกแล้ว ยายเราเก็บ ปูนข้างในปูน
เห็ดพี่น้อง เป็นไง
สิแจ้งแล้วเนาะค่ะนี่ สิได้อวยแล้ว โอ้ เอายายเก็บเลย หอมคัก หอมตลบอบอวนเลยค่ะ
<laughs> ออกหลายพี่น้องเอ้ย
ออกหลายเฒ่าหมด
นั่น ไอ้ข้านั้นปิ้งโพนเลย
อ่ะ หุ่น ยาย เอาไปหุ่น
หมดแล้วก็ โอ้ย เฮ็ดได้ออกหลายเถอะนะ โพนแห้งเบิด เหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นบ่โตเฮ็ดแห้งเฮ็ดเหี่ยวหมด
โอ้ย เห็ดปลวกแดง ออกจังใดนี่ยาย ลอยหรือจังใดนี่
ยังหลงเหลือ
คือสิสุดท้ายแล้วจ้ะ
จ้ะ เอ้า เบิ่งพี่น้อง
โอ้ย อยู่ข้างทางเนาะยายเนาะ ข้างทางย่างกลับพอดีจ้ะ โอ้ย เห็ดปลวกแดง มัน
ยังหลงเหลือให้จิ้มอยู่
หลงเหลืออยู่จ้ะ ขนาดดินแห้งๆ เนาะ
ยังออกอยู่พี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกงามดี
เออ นี่
อ่ะ จักดอก สาม สี่ ห้าดอก ตัวนี้งาม
นี่
นี่ โอ้ ออกหลาๆ เนาะยาย
หมู่เพิ่นออกละ
มา หมู่นี้ห้าดอกจ้ะ มันมาได้จิ้มได้งัด
หมดแล้วไป
เหมือนยังสิแจ้งแล้วจ้ะ แจ้งแล้ว ยังใส่ไฟอยู่เนาะ นี่เดี๋ยวยายในรอยวัว
รอยวัว
เพิ่นเอางัวมาปล่อยเนาะค่ะ ปล่อยกินหญ้าอยู่เทิงภู
เห็นมันรอยวัวคือว่าเนี่ย
เห็นบ่
เอามา
เอาเลย โอ้ นี่ นี่ ดอกอันนี้
เฮ้ย
นี่ในเสียมใหญ่ นี่ นี่ นี่
ดอก
กำลังขึ้น
ดอกตูม โอ้
เอาวางไว้ก่อนตอนนี้
หาเกียกมัน
ออกในรอยวัว เพิ่นเอางัวมาปล่อยเทิงภูเนาะค่ะ กินหญ้า โอ้
ขาบ่ยาว ยังได้กินได้งัดอยู่
มันมันมัน
มัน ปลวกแดงจ้า
กำลังย่างกลับเลยค่ะ
ทางทางเลย
ทางทางเลย ไป
จ้า มื้อนี้มาหาเห็ดกับหมานหมานพี่น้อง หมานสุดๆ เลย ได้ทั้งตูมทั้งบานจ้า
ตูมทั้งบานค่ะ ดอกตูมอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ
เต็มตาเลยค่ะ ว่าแต่สิบ่ได้
ย่างมา โอ้ย ใจแป๋วมือว่าแต่สิบ่ได้เนาะค่ะ มาเลาะนำล่ะค่ะ
จ้า
มาเลาะมาเจาะเบิ่งเห็นไอ้ดงอื่นเพิ่นออกเนาะค่ะ
จ้า
ดงข้างๆ เคียงๆ กันเพิ่นออกก็เลยมาเลาะเบิ่งเนาะค่ะ มาก็หมานค่ะ อุ้ย เฒ่าหลายหมู่เนาะยายเนาะ
จ้า
เฒ่าแบบ
ว่าแต่บ่ออกบ่ได้มาเลาะ เฒ่าเบิดพี่น้อง
บ่ได้มาเลาะ บ่แม่นสิเป็นอาทิตย์บ่ยาย มากะเพิ่นแห้งเนาะค่ะ จ้ะ ก็เลยบ่มาอีก โอ้ย เฒ่าถิ่มหลายหมู่ค่ะ เสียดายคักเนาะยายเนาะ
<laughs>
อ่ะ มื้อนี้ก็หมานค่ะ
แต่ทั้งแดงทั้งขาวเด้อจ้ะ
ค่ะ
เต็มตาจ้ะ
แจ้งแล้วก็สิได้กลับแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
มีภารกิจเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามแล้วค่ะ
จ้า
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สิพาไปเฮ็ดหยัง เห็ดบ่มี
เลาะๆ คือเก่าล่ะจ้า
เห็ดบ่ออกกะใส่เบ็ดเนาะค่ะ
จ้ะ
หาอยู่หากินไปตามฤดูกาลของเฮาล่ะค่ะ
จ้ะ
มีปลากะใส่ปลาเนาะค่ะ มีเห็ดกะหาเห็ดเนาะยายเนาะ
จ้า
ค่ะ ไป กลับบ้านค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ อู้ ยายเราถือไม้เบิ่งเลย บ่ไปหาเราจักเทื่อแล้ว <laughs> อุ้ย หนักตึง อุ้ย หนักเด้นี่ยาย
จ้ะ
แม่นสิวาง 2 โลอยู่บ่ 2-3 โล หนัก โอ้ มีแต่ปวกจิก ปวกขาวดอล้วนๆ เลยเนาะยายเนาะ
จ้า
ไป กลับเฮา